พวกท่านเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นคนไทย จงช่วยสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านเพราะท่านกอบกู้ชาติบ้านเมืองไว้ให้พวกเราได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้ สำนึกกันบ้างนะครับขอฝากเอาไว้นะครับขอเจริญพร
เป็นนะยื่นหนังสือนะ ยื่นหนังสือนะครับ
วันนี้ควรจะออกไปเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวจะมาบุกค้นรถอาตมา ครับครับครับ เขาไม่ควรจะนั่งอยู่เนี่ย เคยบุกค้นรถอาตมาเนี่ย
แล้วตอนนี้จำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์
ตำรวจไม่ได้ทำผิดทำอะไรเลยแล้วตำรวจไม่ได้จัดการอะไรเลยเชิญเขาออกไปแล้วไม่อยากให้เห็น
และเจ้าวาด มามา มา นี่ครับเอางี้เดี๋ยวเราก็ทำอย่างที่ผมบอกว่าก็
ต้องการ มอบให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อ
ไปถามเจ้าวาด
มอบให้
เอาเอาส่วนนี้ก่อนพระเอาส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนพระเอา
แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไรพระ
มีน้ำใจหน่อยมาเจอหน้ามอบให้
ส่วนนี้ก่อน เดี๋ยวพระเอาส่วนนี้ก่อน ฮะ
มามอบให้
มอบมอบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมอบให้ผมเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถามก่อนมอบให้ผมเรื่องอะไร
มาด้วยความรักมาอย่างสร้างสรรค์
นี่มา
รักผม รักผม
ในฐานะ
ไม่มีมีการของหลวงพ่อที่ชื่อกวยมาด้วยไหม
เอาถ้าท่านไม่เชื่อผมผมพูดผมไม่ได้ผมไม่ได้เข้าข้างใคร
ไม่มีมาไม่มาเขาอยู่ขอนแก่น
เห็นบอกมีคนชื่อกวยจอมพลังใช่ไหม
ฮะ
เขาชื่อกวยจอมพลังเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เหรอหลวงพ่อบอกมีชื่อกวยจอมพลังคนหนึ่ง
นะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขา
แล้วมาไม่เคยพูดถึงเลย
เหรอ
อ่าอ่า
ยังจะ
โอเค
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมรับให้ได้ผม
จะ
อ่า
ศาสนาอื่นเขาเยอะเราอย่าไปยุ่งกับเขาเราเอาพระสงฆ์มา
รับให้ได้อ่าผมรับให้ได้อ่าโอเค นะอันนี้ให้ผมด้วยอะไรนะ
อ่า อ่า
ให้ผมด้วยอะไรนะ
ด้วยความรักอันบริสุทธิ์
แต่ถ้าตัวให้ผมจะดึงกลับ
เอาไม่ใช่
เพราะผมหยิบก็ดึงกลับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโยมสงฆ์
โอเค
กับวัดสามชุกเรียนพระครูปลัด ธีระธนัทนฤทานะครับ ตามที่พระครูปลัดเนี่ยท่านนะครับสังกัดวัดโพทะเล ตำบลโพทะเลอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร ได้มาขอสังกัดวัดสามชุกตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่เคยมาสังกัดที่วัดสามชุกเลย และได้ทราบว่า นะครับพำนักอยู่ยังสถานปฏิบัติธรรมพุทธชยันตีตำบลห้วยภูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมซึ่งปรากฏ ตามภาพข่าวและสื่อสังคมออนไลน์ในการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่างๆก่อให้เกิดความเสียหายแก่คณะสงฆ์ และการพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงขอให้ท่านพระครูปลัดเนี่ยฮะท่านได้เดินทางกลับไปที่วัดสามชุกนะครับตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีต้นสังกัดภายในเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่ได้หนังสือนี้รับไปแล้วเพื่อทางการ วัดสามชุกจะได้สอบถามข้อเท็จจริงเป็นประการใดสืบต่อไป อันนี้คือหนังสือที่ ท่านส่งมาเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ผมให้ท่านดู มาย้ายสังกัดอยู่วัดสามชุกเนี่ยแต่เจ้าวาดบอกว่าท่านไม่เคยอยู่วัดเลย
อันนี้ก็เป็นการพูดที่เกินเลยนะผม
ไม่เดี๋ยวท่าน
ไม่ท่านฟังก่อนผมจะท่านพูดแล้วก็ฟังผมหน่อยครับ
นี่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 ท่านฟังก่อนถ้าผมพูดอย่างเงี้ยมันผิดแล้วเจ้าวาดทำมาเองไม่ใช่ผม
ก็ถูกครับผมก็ชี้แจงว่าผมไปไปไปมามาผมไปพักไม่ใช่ไม่ไปพักอ่ะท่านไม่รู้ก็คือไม่รู้แต่ผมกำลังจะ
อ่ะ อ่ะ ไม่รู้ ไม่ใช่ครับเอาตามนั้น
ฮะ
ผมยื่นให้ท่านเรียบร้อยอ่าครับ
ให้ผมพูดก่อนสิครับ อ่ะ
เอาว่าไปครับ
ให้พูดก่อนได้ไหม คือ วัด สามชุกเนี่ย นะฮะผมขออนุญาตถูกสำนักพุทธนะฮะบีบไปทางเจ้าวาดนะครับมีเรื่องมีเอกสารมีการเซ็นทั้งหมดบีบให้อาตมาออกจากที่วัดโพธิ์ทะเลนะฮะอาตมาก็มาขอความเมตตาจากท่านนี่ฮะเป็นไปไม่ได้การที่ เราไปที่วัดหนึ่งแล้วจะไม่ไปอยู่ไม่ไปพักมันผิดวิสัยนะฮะมันผิดปกติไม่ใช่ว่าไม่ไปพักเลย นะฮะและ วัดสามชุกเป็นศูนย์เผยแผ่พุทธศาสนามีพระมหาเถระมากมายผมก็ไปเป็นไปไปไปร่วมงานงานเสวนาปกป้องพุทธศาสนานับครั้งไม่ถ้วน นะฮะแล้วผมจะไม่ได้ไปยังไงผมไปทุกครั้งผมก็ไปพักที่นั่น นะฮะ แล้ว การที่บอกว่าอะไร สื่อสังคมออนไลน์ในการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่างๆนั่นเป็นทัศนคติลบของคณะสงฆ์ทั้งหมดนะครับไม่มองพระสงฆ์ด้วยกันดีเลย นะฮะมันควรจะเปลี่ยนทัศนคติได้แล้วนะฮะคณะสงฆ์เนี่ยนะฮะ
อ้าว
พระสงฆ์ไม่มีดีเลยเดี๋ยวให้ผมพูดก่อนได้ไหมครับ
นี่พอแล้ว หมดแล้วครับหมดไม่ต้องพูดเลยครับ
นะฮะ ทำไมท่านกล่าวหาผมอ่ะ
ท่านไปยื่นไปหาเจ้าวาดตัวเองเขาไม่เกี่ยวกับผมแล้วครับ
ก็เนี่ยต่อสื่อมวลชนเนี่ยท่านกล่าวหาผมต่อสื่อมวลชนเนี่ยทำไมไม่ให้ผมพูด
ไม่ต้องไม่ต้องมาวน ผมกล่าวหาอะไรท่าน
ก็กล่าวหาตามเนี้ย
กล่าวหาว่าไง
ก็เนี่ยผมกำลังอ่านอยู่เนี่ย
ใครคนกล่าวหา
ก็อ่านตามหนังสือใช่
ใครใครคนกล่าวหา
ก็ตามหนังสือเนี่ย
ใครคนกล่าวหา
ก็ตามหนังสือนี้
ฮะ
ท่านไม่เข้าใจเหรอ
ไม่ต้องว่าผมหาด้วยไง
เอาที่เอาที่ที่
ฮะ
ฮะ
ไม่จริงหรือเปล่าผมว่าท่านกล่าวหาผมตามหนังสือนี้
เอางี้เอางี้เอางี้ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสำนักพุทธนะครับขออนุญาตเป็นกลางก็คือว่าเมื่อยื่นหนังสือรับเสร็จก็ทาง
อ่า
ไม่ไม่ได้มีปัญหานะผมมีผมเรียนปกติ
ผมหลวงพี่ พระครู ตามนั้นเนาะส่วนคณะ
อ่า
ไม่อย่าแทรกขอให้อาตมาได้พูดก่อน
สงฆ์ ก็แสดงว่า ผมผมผมเข้าใจ
นะ
พอแล้วไม่ต้อง
ครับแต่
ขอให้ได้
พูดแล้ว
ว่า
พูดก่อน
ไม่ต้องพอแค่นั้นครับ
ท่านกล่าวหาผมอย่างเมื่อวานเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้สำนักไม่ถูกต้อง
เราเรา
ผมถามท่านว่ามันมีอีกสำนักอีกเยอะที่เป็นที่พักสงฆ์อ่ะ
เรายื่นหนังสือแล้วเสร็จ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 แล้ว
ผมจะพิสูจน์ให้ท่านดู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
ท่านจะยอมรับพิสูจน์ไหมว่าในเขตปกครองสงฆ์
เอาตามนั้นนะ
ก็นั่น
ท่านก็
ท่านน่ะ
แหละเสร็จเสร็จแล้วหลวงพ่อนิมนต์ครับ
ไปเคลียร์เจ้าว่าดี ส่วนส่วนส่วนกทมหลวงพ่อ
ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกิดการทะเลาะกันเฉยๆ
หลวงพ่อกทมทำงี้ประพฤติเหมาะสมหรือเปล่าหลวงพ่อก็ไปจัดการ
ก็ก็ไม่เป็นไรครับนะครับนิมนต์ครับหลวง
ฮะ
ที่มาเนี่ย
พ่อปู่ครับนิมนต์ครับปู่
ผมได้
นิมนต์ครับ
ได้เรียนเจ้าคณะวัดผมเจ้าคณะภาคหนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าจัดการเลยครับ
พระพรหมมาลีก็เรียนให้ท่าน
พระเดชพระคุณครับนิมนต์ครับ
อ่า
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไปจัดการเลยตามนั้น
นะฮะ
หลวงพ่อนิมนต์ครับ
หลวงพ่อก็ทำตามหลวงพ่อไปนะตาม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  ตามคณะสงฆ์กทม
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
ผมก็ทำงานตามคณะสงฆ์ภาค
หลวงพ่อดูนะครับผมก็พูดตามปกติของผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วท่านก็มีอารมณ์กับผมอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ได้มีอารมณ์ไอ้คนมีอารมณ์ไม่ใช่ผมถ้ามีอารมณ์มาโดน
เออ ปัญหาเยอะ เฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไม่ต้อง
ใจเย็นใจเย็น